กษัตริย์อุสยาเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่ ดีของประเทศอิสราเอล พี่น้องครับระลึกถึงว่ากษัตริย์ของประเทศไทยพระองค์ไหนที่คล้าย อุสยาเป็นกษัตริย์ที่ดี พระองค์ครองราชย์ตอนอายุ16ปีนะครับและพระองค์เนี่ย ปกครองประเทศอิสราเอลเนี่ยฝ่ายใต้ที่เรียกว่ายูดาห์52ปี ประชาชนรักกษัตริย์องค์นี้มาก บางทีผมก็คิดถึงกษัตริย์องค์ก่อนของเรานะครับคล้ายๆกัน เขาครอบครองในปีที่791จนถึงประมาณ739 740 กคศช่วงนั้น กษัตริย์ที่ดี สิ้นพระชนลงนะครับกษัตริย์ดีเนี่ยเสียชีวิตหรือสวรรคตลง ปรากฏว่าทางด้านการเมืองประเทศวุ่นวายเพราะว่ากษัตริย์ที่ดีเพิ่งเสียชีวิตพี่น้องตามผมมานะครับ กษัตริย์อุสยาคนนี้เนี่ย มีจุดเด่น3อย่างด้วยกันอย่างแรกเป็นกษัตริย์ที่สร้างกองทัพอิสราเอลให้เป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะครับท่านประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับพวกฟิลิสเตีย ชนเผ่าอาหรับต่างๆเนี่ยตกอยู่ภายใต้ อิทธิพลของยูดาห์หมดเลยเป็นกษัตริย์เก่งเป็นทหาร 2กษัตริย์องค์นี้นะครับอุสยาเป็นกษัตริย์ที่พัฒนาเป็นนักพัฒนาเมือง สร้างนั่นสร้างนี่นะครับทำให้ประเทศอิสราเอลเจริญขึ้น อย่างที่สองนะและอย่างที่สาม คล้ายๆกับมหากษัตริย์องค์ก่อนของเราเลยครับ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ เน้นเรื่องของเกษตรกรรม เหมือนเลย เหตุการณ์คล้ายกันเลย กษัตริย์องค์นี้เป็นกษัตริย์ที่สนับสนุนด้านการเกษตรการขุดบ่อน้ำการค้าขายไร่นาต่างๆเจริญรุ่งเรืองนะครับตอนอุสยา กำลังครอบครอง52ปีนั้น ปรากฏว่าเมื่ออุสยาสิ้นพระชนลงสวรรคตลงประเทศอิสราเอลก็เริ่มที่จะ ละสัมละสายใช่ไหมครับกษัตริย์ที่ดีเนี่ยสวรรคตลง พี่น้องครับผมอยากจะเล่า ประวัติศาสตร์ของประเทศนี้นิดหนึ่งอันนี้เมื่อกี้ด้านการเมืองนะทีนี้เรามาด้านศาสนาบ้างเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเปิดอิสยาห์บทที่5ครับ ขอสไลด์ถัดไป ในขณะที่กษัตริย์ด้านการเมืองสิ้นพระชนลงประเทศละสัมละสายเกิดวิกฤตทั้งสองด้านเลยนะครับการเมืองก็ไม่มีผู้นำ ที่แย่ที่สุดก็คือด้านศีลธรรมจริยธรรม พี่น้องครับพิจารณาไปด้วยกันอิสยาห์บทที่5ข้อ8จนถึงข้อที่9ในตอนนั้นปัญหาสังคมเกิดขึ้น ที่ผมบอกว่าคล้ายกับประเทศไทยมาก อิสยาห์บทที่5ข้อ8ข้อ9บอกว่าวิบัติแก่พวกที่เสริมบ้านด้วยบ้าน และเพิ่มนาด้วยนาจนไม่มีเหลือให้คนอื่นอีกแล้ว พวกเจ้าอยู่เพียงลำพังในแผ่นดินนั้นพระยาเวห์จอมทัพกล่าวกับข้าพเจ้าว่าแน่ทีเดียวบ้านหลายหลังจะต้องร้างเปล่าบ้านใหญ่และบ้านงามจะไม่มีคนอาศัย เกิดอะไรขึ้นในยุคนั้น คนรวยครับพี่น้องที่รักพี่น้อง Watcharapon และแขกผู้มีเกียรติผู้ที่มาเยี่ยมเรา วิกฤตฝ่ายศีลธรรมเกิดขึ้นคนรวยกว้านซื้อที่ดินหมดเลยคล้ายไหมคล้ายบ้านเราไหมครับ คนรวยกว้านซื้อที่ดินและ ซื้อกว้างและสร้างบ้านตัวเองอยู่ตรงกลาง ที่ดินกว้างใหญ่ไพศาลเลยแต่ไม่ยอมแบ่งให้กับคนจน คนรวยก็กว้านซื้อที่ดินแล้วคนจนก็ไม่มีที่อยู่อาศัย โอเคนะครับอันนั้นปัญหาอย่างแรกนะ อย่างที่สอง ลงมาอีกนิดนึงบทเดียวกันอิสยาห์บทที่5ข้อ11และข้อที่22วิบัติแก่พวกที่ลุกขึ้นแต่เช้ามืดเพื่อวิ่งหาเมรัยและพวกที่อยู่จนดึกดื่นแล้วเหล้าองุ่นทำให้เขาเมาหยำเป วิกฤตที่สองคืออะไรครับสังคมเต็มไปด้วยการกินดื่มแอลกอฮอล์ ข้อที่22วิบัติแก่พวกที่เป็นวีรบุรุษในการดื่มเหล้าองุ่นและเป็นคนแกล้วกล้าในการผสมเมรัย สิ่งที่สองวิกฤตทางด้านจริยธรรมศีลธรรมของพวกเขาคือว่าสังคมเต็มไปด้วยการเมาครับ เอ๊ะคล้ายๆประเทศไหนฮะ สังคมเต็มไปด้วยการเมาเลย จนพระคัมภีร์บอกว่าวิบัติแก่คนที่ตื่นแต่เช้า ชำนาญในการผสมเหล้า แสดงว่าประเทศนี้เริ่มเสื่อมจากแอลกอฮอล์ ประชาชนคนรวยเอาเปรียบคนจนประชาชนก็ติดเหล้ากัน เหมือนไหมครับเหมือนบ้านเราไหม มากไปกว่านั้นบทที่5ข้อที่13พี่น้องดูไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นชนชาติของเราจึงตกเป็นเชลยเพราะขาดความรู้ คนสูงศักดิ์ของเขาเป็นคนหิวโหย และมวลชนของเขาก็แห้งผากด้วยความกระหาย คนของพระเจ้าไม่สนใจความรู้ในพระคำของพระเจ้า พี่น้องครับผมอยากจะให้พวกเราคิดอย่างนี้ว่าชาวยิวเนี่ยเขานับถือพระเจ้านะครับ เขานับถือพระยาเวห์เขานับถือพระยะโฮวา แต่คนเหล่านี้เนี่ยไม่สนใจความรู้ในพระคำของพระเจ้า เหมือนกับบางครั้งเราเป็นคริสเตียนนานแต่เราไม่สนใจอยากจะรู้จักพระคำของพระเจ้าก็คล้ายๆกัน ชาวยิวพระเจ้าบอกว่าเขาพินาศเพราะเขากำลังขาดความรู้ต่างคนต่างไม่เอาใจใส่ในความรู้ในพระคำของพระเจ้าเลย ต่างคนต่างทำงานของตัวเองเพื่อที่จะให้ฐานะของตัวเองร่ำรวยขึ้นนี่คือสังคมของคนยิวตอนนั้น พระเจ้าจนบอกว่าอะไรครับ วิบัติแก่ชนชาตินี้ นี่คือสภาพของอิสยาห์บทที่6ตอนนั้นนะครับ ลงมาอีกนิดนึงพี่น้องที่รักครับ แย่ไปที่สุดเลยอิสยาห์บทที่5ข้อที่20วิบัติแก่พวกที่เรียกความชั่วว่าความดี และเรียกความดีว่าความชั่ว พวกที่ถือว่าความมืดคือความสว่าง และความสว่างคือความมืด พวกที่ถือว่าความขมคือความหวานและความหวานคือความขม สังคมตอนนั้นโอ้พี่น้องเอ๋ย พระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านี้เห็นความชั่วเป็นความดีเห็นความดีเป็นความชั่ว ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ พี่น้องที่รักสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับประเทศไทย พี่น้องรู้ไหมคนที่เป็นคริสเตียนคุณต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่อนุญาตให้คนเพศเดียวกันแต่งงานกันครับ พระเจ้าไม่เคยมีน้ำพระทัยแบบนั้นครับ แต่ประเทศที่กำลังเสื่อม ฝ่ายศีลธรรม กำลังทำอย่างนั้นครับ ศีลธรรมกำลังแย่ลงยอมรับเพศเดียวกัน คนที่นับถือพระเจ้ายอมรับการหย่าร้าง พี่น้องเอ๋ยพระเจ้าไม่เคยยอมรับการหย่าร้างครับ คนของพระเจ้ากำลังเสื่อมด้านไหนศีลธรรม เพราะอะไรครับกำลังเลียนแบบคนข้างนอก คนที่เชื่อพระเจ้าเลียนแบบคนข้างนอก ศีลธรรมสังคมเสื่อมลงกษัตริย์ที่เคยปกครองเป็นกษัตริย์ที่ดีก็เพิ่งเสียชีวิตลงประชาชน ไม่มีที่พึ่ง สิ่งที่แย่ที่สุดคือคนของพระเจ้ากำลังเลียนแบบประเทศล้อมรอบเหมือนกับคนที่เป็นคริสเตียนหลายครั้ง รับวัฒนธรรมของคนข้างนอกมาใช้ในคริสตจักรครับ ซึ่งพระเจ้าจะไม่ยอมรับเรา เพราะเหตุนี้เอง พระเจ้าเรียก ผู้ชายคนหนึ่งขึ้น เรียนเชิญพี่น้องเปิดอิสยาห์บทที่6ขอสไลด์ต่อไปน้องฟ้า พี่น้องดูข้างบนครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ขอบคุณน้องหนึ่งนะครับที่เขาทำสไลด์ให้ผม ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ ตึกถล่ม สำหรับคนไม่เชื่อพระเจ้าเขามองว่าเรื่องนี้เป็นธรรมชาติ มนุษย์เราทำลายธรรมชาติมันเลยเกิดขึ้น อาโมสบทที่3สไลด์ถัดไปครับในข้อที่6พระวจนะของพระเจ้ากลับบอกว่าเขาจะเป่าเขาสัตว์ในเมืองแล้วประชาชนจะไม่ตกใจกลัวหรือ จะมีภัยเกิดขึ้นในเมืองหนึ่งเมืองใดนอกจากพระยาเวห์ทำไมครับ ทรงทำเอง สำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าเมื่อเราเห็นวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นนายวันวัน พี่น้องรู้จักนายวันวันใช่ไหมครับตึกเวิลด์เทรดถูกเครื่องบินโจมตีตึกเพนตากอนถูกเครื่องบินชน สำหรับคนที่เป็นคริสเตียนเราเรียกว่าการพิพากษาของพระเจ้าที่มีต่อความบาปของโลกครับ เมื่อสังคมเราแย่พระเจ้าส่งภัยพิบัติต่างๆมา หนังสือเอเสเคียลบทที่14ข้อที่21ข้อนั้นบอกว่า จะมีมหาภัยมหาวิบัติที่พระเจ้าจะส่งมาพิพากษาประเทศที่ชั่ว 1. การกันดารอาหาร 2. สัตว์ร้าย 3. สงคราม อันที่4จำไม่ได้ว่าอะไรใครจำได้บ้าง4ประการ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกข้อนี้บอกว่า จะมีภัยเกิดขึ้นในเมืองหนึ่งเมืองใดหรือนอกจากว่าพระยาเวห์ทรงกระทำเอาละพี่น้องครับ ผมกำลังจะบอกพวกเราทุกคนที่นี่ว่าประเทศไทยเรานะครับเมื่อเราเห็นวิบัติเห็นภัยพิบัติต่างๆสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นและมันเป็นการพิพากษาความบาปของโลกนี้ ที่ผมพูดถึงครับ เป็นการพิพากษาของพระเจ้า เป็นเหตุที่พระเจ้าจะต้องเรียกอิสยาห์ขึ้นมา พี่น้องครับท่านจำได้ไหม ตอนที่ทูตสวรรค์เข้าไปที่เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา จำเหตุการณ์นั้นได้ไหมครับปฐมกาลบทที่19ทูตสวรรค์ไปเมืองนั้น โลทก็ต้อนรับทูตสวรรค์เข้าบ้าน เสร็จแล้ว ผู้ชายทุกคนที่อยู่ในเมืองโสโดมนั้นมาล้อมบ้านของโลท และร้องบอกกับโลทว่าอะไรครับโลทเปิดประตูเอาผู้ชายสองคนนั้นมานอนด้วยสิ เมืองโสโดมและเมืองโกโมราเป็น พวกวิปริตครับ และพี่น้องรู้ใช่ไหมครับว่าพระเจ้าทำอะไรกับเมืองนั้น พระเจ้าส่งไฟจากสวรรค์ ตกลงมาถึงเมืองโสโดมและเมืองโกโมราจนถึงทุกวันนี้ท่านไม่เห็นเมืองนั้นอีกเลย พระเจ้าเกลียดความบาป มาก ภรรยาของโลทล่ะครับ ภรรยาของโลทเกิดอะไรขึ้นพี่น้องตอบผมหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของโลทครับ เป็นอะไรนะครับ กลายเป็นเสาเกลือเลย พระเจ้าบอกกับ ทุกคนว่าออกไปแล้วอย่าหันมานะ ภรรยาของโลทคิดยังไงไม่ทราบหันไปมองเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา กลายเป็นเกลือเสาเกลือ ผมกำลังจะบอกพวกท่านว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดภัยพิบัติต่างๆในโลกนี้พระเจ้ากำลังพิพากษาความชั่วของโลกนี้ครับ และพี่น้องที่รักเอ๋ย คริสเตียนไทย พระเจ้ากำลังเรียกคุณ ตื่นขึ้น เรียนเชิญทุกคนเปิดอิสยาห์บทที่6ข้อ1จนถึงข้อที่4ในปีที่อุสยาสิ้นพระชนม์ข้าพเจ้าเห็นเจ้านายประทับบนพระที่นั่งอันสูงส่งและรับการเทิดทูนและชายฉลองพระองค์เต็มวิหารเหมือนพระองค์มีพวกเหนือพระองค์มีเซราฟิมยืนอยู่แต่ละองค์มีปีก6ปีกมี2ปีกปิดหน้ามี2ปีกปิดเท้าและใช้2ปีกบินไปต่างร้องต่อกันและกันว่าบริสุทธิ์บริสุทธิ์พระยาเวห์จอมทัพแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเต็มด้วยพระสิริของพระองค์ ในนิมิตนั้นนะครับ อิสยาห์นิมิตเห็นพระเจ้าพระยาเวห์ประทับบนบัลลังก์ในนิมิตนั้น และเห็นเซราฟิมที่กำลังบินอยู่เหนือพระองค์และร้องว่าพระยาเวห์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์ อายา ถ้าเราเป็นอิสยาห์นะอายาเลยนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับชุดนะชุดอาจจะเหมือนคนจีนนะอายาเลยทำไมครับอิสยาห์อุทานออกมาเลยครับว่าตายผมเนี่ยผมตายแน่เลยเพราะอะไรครับผมเป็นคนบาป ผมเป็นคนที่ริมฝีปากไม่สะอาดพระเจ้าต้องฆ่าผมแน่เลยถ้าเราจะอ่านต่อมา พระเจ้าใช้เซราฟิมตนหนึ่งเอาหินแดงมาแตะต้องปากของอิสยาห์เพื่อชำระอิสยาห์ให้บริสุทธิ์ หลังจากนั้น พระเจ้าก็บอกกับอิสยาห์ ถามอิสยาห์ ที่ผมพูดถึงนะครับ สไลด์ถัดไปครับ พระเจ้าต้องการคนงานของพระองค์พี่น้องครับ หลังจากที่พระเจ้าชำระอิสยาห์แล้วพระเจ้าถามอิสยาห์ในบทที่6ข้อที่8พระเจ้าถามอิสยาห์ว่าเราจะใช้ผู้ใดไป พี่น้องวัชรพลครับ ถ้าวันนี้พระเจ้าถามท่าน ในสังคมที่เต็มไปด้วยความบาปที่เราเห็นแบบที่ผมเล่าให้ฟัง ถ้าพระเจ้าจะถามท่านว่า เราจะใช้ใครไป คนในคริสตจักรที่นี่ เราจะใช้ใครไป จะมีกี่คนที่จะเหมือนอิสยาห์ครับ ที่บอกว่าอะไรครับ พระองค์เจ้าข้าผมอยู่นี่ ใช้ผม นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการในช่วงเวลาวิกฤตในช่วงเวลาที่พระองค์ต้องการที่จะให้มีใครสักคนหนึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ สิ่งที่แย่ที่สุด นะครับ ทุกยุคทุกสมัย ผมเคยบอกพี่น้องวัชรพลว่าคำที่นักเทศกลัวที่สุดพี่น้องรู้ไหมผมเคยเล่าให้ฟัง คำที่นักเทศกลัวที่สุดคือคำว่าไม่ว่าง ไม่ว่าง มาทำงานด้วยกันหน่อยไม่ว่างทำงาน ผมถามหน่อยเถอะครับ ถ้าวันนี้พระเจ้าจะใช้ ใครสักคนหนึ่ง พระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ได้แต่พระเจ้าเลือกที่จะใช้พลไพร่ของพระองค์แต่พลไพร่ของพระองค์กลับ หลายครั้งเราไม่อยากจะรับใช้พระเจ้ามีเหตุผลอ้างต่างๆมากมาย ในปี 2025 ผมอยากจะนำพี่น้องทุกท่านนะครับ ร่วมมือกันในงานของพระเจ้ากับคริสตจักรที่นี่3อย่างขอพี่น้องแค่3อย่าง ขอสไลด์ถัดไปครับ3อย่าง3อย่างเท่านั้น 1เมื่อท่านออกไปอยู่ในสังคมนะครับ ผมขอให้พวกเราเป็นคริสเตียนที่ บริสุทธิ์และเป็นตัวอย่างที่ดี อย่างแรกเลย เมื่อแวนไปทำงานที่ทำงาน เมื่อหัวหน้าแก๊ปไปทำงานที่สำนักงานของเขาเมื่อพี่ประโมทไปในที่ที่พี่ประโมทอยู่เมื่อเราทุกคนไปในที่ที่เราไป พระเจ้าต้องการพยานของพระองค์ที่มีชีวิตบริสุทธิ์ครับ ในหนังสือมัทธิวบทที่5ข้อ13พี่น้องจำข้อนั้นได้ไหมครับ คำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูคริสต์ พระองค์บอกว่า ท่านทั้งหลายเป็นเกลือของแผ่นดินโลก ถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะกลับให้ เค็มอีกได้ยังไง มีแต่จะทิ้งเสีย และให้คนเหยียบย่ำ พวกเราทุกคนเป็นเกลือ ในสังคมที่เราอยู่ชีวิตของเรา พี่น้องครับพระเจ้าใช้คุณได้แต่มันเริ่มต้นจากรักษาความบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา มัทธิวบทที่5ข้อที่14จนถึงข้อที่16พระเยซูบอกว่าท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนี้ เมืองที่ตั้งไว้ บนภูเขาจะปิดบังความสว่างไม่ได้ เมื่อเขาจุดตะเกียง เขาไม่ได้มาซ่อนไว้นะครับ แต่พระเยซูว่าเมื่อเขาจุดตะเกียงเขาย่อมตั้งไว้ที่เชิงตะเกียงเพื่อให้ความสว่างนั้นส่องไปต่อหน้าคนที่อยู่ในเรือนนั้น มัทธิวบทที่5ข้อที่16บอกว่าจงให้ความสว่างของท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวง เพื่อเมื่อเขาเห็นการดีของท่านเขาจะสรรเสริญใครครับ เขาจะสรรเสริญพระเจ้าของเรา ดังนั้นคริสเตียนครับ ดูที่นี่หรือนั่งผมที่นี่ คุณรับใช้พระเจ้าได้ โดยรักษาชีวิตของคุณให้บริสุทธิ์ให้คนที่เห็นคุณเห็นพระเจ้าในตัวของคุณครับ สิ่งที่แย่ที่สุดคือว่าหลายคนไม่อยากเป็นคริสเตียนเพราะเขาเห็นตัวอย่างคริสเตียนที่ไม่ดี ระวังชีวิตของเรา สองครับ สิ่งที่ผมเรียกร้องจากพี่น้องนอกจากจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์แล้ว อย่างที่สอง พูดเรื่องของพระเยซู เป็นพยานในการประกาศ1เปโตรบทที่3นะครับในข้อที่15เปโตรเตือนพี่น้องในสมัยนั้นนะครับตอนที่ พี่น้องกำลังรับการข่มเหงจากจักรวรรดิโรมัน เปโตรบอกพี่น้องใน1เปโตรบทที่3ข้อ15ว่าแต่ในใจของท่านจงเคารพพระคริสต์ถือเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเตรียมใจของท่านไว้ให้พร้อม เพื่อท่านจะตอบแก่ทุกคนที่ถามท่านว่าท่านมีความหวังใจเช่นนี้ด้วยเหตุผลประการใด จงตอบเขาด้วยความสุภาพ คนที่เป็นคริสเตียน เรื่องหน้าที่ของเราจริงๆคือการพูดเรื่องของพระเยซูให้กับคนที่เรารัก หนึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสองพูดเรื่องของพระเยซูครับ อย่างที่สาม ร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของคริสตจักร นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องทุกท่านที่เป็นสมาชิกของคริสตจักร Watcharapon ใครที่ไม่เคยหยิบจับอะไร ปีนี้ลุกขึ้นมาหยิบจับ ใครที่ไม่เคยร่วมมือกับงานของพระเจ้าปีนี้เชิญครับ ในหนังสือ1เปโตรบทที่4พี่น้องครับเปิดข้อนี้ไปด้วยกันกับผมเราจะอ่านด้วยกัน1เปโตรบทที่4ในข้อที่10จนถึงข้อที่11เปโตรพูดถึงการรับใช้ ของแต่ละคน บอกว่า ตามที่แต่ละคนได้รับของประทานก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกัน ดังเช่นผู้รับมอบฉันทะที่เกี่ยวกับพระคุณนานาประการ ถ้าใครจะพูดก็ให้พูดดังเช่นพูดพระวจนะของพระเจ้า ถ้าใครจะรับใช้ปรนนิบัติก็จงปฏิบัติดังเช่นทำด้วยกำลังซึ่งพระเจ้าประทาน เพื่อพระเจ้าจะได้รับเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องที่รักพระเจ้าประทานความสามารถให้กับเรา พระเจ้าประทานงานให้น้องนนท์ ถูกไหม พระเจ้าให้ความสามารถ ผมอาจจะเป็นความสามารถในการสอนพระคำของพระเจ้าทุกคนมีความสามารถครับเอาความสามารถของเรามารับใช้พระเจ้าด้วยกัน ในปีนี้นะครับเอาละก่อนจะจบ น้องฟ้าครับขอสไลด์ที่เหลือ เห็นไหม ข้าพระองค์อยู่นี่ ยกมือขึ้น ผมอยู่นี่ครับหนูอยู่นี่ค่ะดิฉันอยู่นี่ค่ะไหนมีงานรับใช้พระเจ้าบอกหนูบอกดิฉันค่ะ ต่อครับ หรือเราจะเป็นเหมือนกับคู่นี้คู่นี้คือใครครับ อาดัมกับเอวาอีฟ ซ่อนสไลด์อีกอันหนึ่งครับ หรือเราจะเป็นเหมือนคนนี้ รู้ไหมคนนี้คือใคร กษัตริย์ซาอูล ทีแรกซาอูลไม่อยากรับใช้พระเจ้าแอบ เหมือนกับเวลาเรารับใช้พระเจ้ามีใครอยากทำอันนั้นอันนี้ไหม บางทีผมก็คิดนะพี่น้อง เราเป็นคริสเตียนเราจะมานมัสการพระเจ้าอย่างเดียวหรือเราจะไม่รับใช้พระเจ้าเลยหรือ กลัวได้รับใช้พระเจ้า เราจะเป็นใครครับเราจะเป็นคนที่ซ่อนจากพระเจ้าหรือว่าเราจะเป็นเหมือนกับคนนี้ เราจะเป็นทหารไหมเหมือนกับเพลงที่เราร้องนักรบอันเกรียงไกรพระเจ้าผู้นำชัยนักรบฝ่ายจิตวิญญาณของพระเจ้าพระเจ้าต้องการคนงานของพระองค์ทำงานรับใช้พระเจ้าในด้านการประกาศในการเสริมสร้างคริสตจักร แม้แต่ในการถวาย พระเจ้าต้องการพวกเราทุกคนพี่น้องครับรับใช้ร่วมกัน ดูภาพเมีย ต่อไปครับ คุณจะน้อยหน้าเด็กคนนี้ไหม เห็นไหมครับน่า เอาอีกสักรูปหนึ่งก็ได้นะ ผมเชิญพี่น้องทุกท่าน เลียนแบบอิสยาห์ เลียนแบบ ในช่วงเวลาที่วิกฤตของประเทศ คุณคือตัวแทนของพระเจ้า 1. รักษาชีวิต 2. ประกาศพูดเรื่องของพระเยซู 3. มีงานของคริสตจักรมีกิจกรรมต่างๆมาร่วมรับใช้ด้วยกันครับ ปี 2025 ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมมือกันในการรับใช้พระเจ้าในทุกๆด้านของคริสตจักร